สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ และผู้ติดตามในช่อง YouTube นะครับวันนี้นะครับพี่เจมส์นะครับขออนุญาตมานำเสนอนะครับรถ 32 แรงตัวท็อป ชั่วโมงน้อยที่สุด 500 ชั่วโมงพระเจ้ารถ 500 ชั่วโมงนะครับรถ 500 ชั่วโมงสวยๆตัวรถสวยๆนะครับเพราะท่านรถเดิมๆทั้งหมดนะครับสวยๆนะ ดูคิ้วสวยๆนะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อป 500 ชั่วโมงตัวท็อป 500 ชั่วโมงสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ ยางหน้าสวยๆนะครับยางหลังสวยๆนะครับอ๋อโหดอกยางนะครับสวยๆนะครับแบบนี้สวยๆนะครับขอบกระทะเดิมๆนะครับนะขอบกระทะเดิมๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยเชื่อนนะครับอุปกรณ์ต่างๆยังเป็นของศูนย์หมดนะครับศูนย์แท้นะ ไม่ว่าจะเป็นคันส่งนะครับคันส่งแล้วก็เพลานะครับยังไม่เคยแกะนะ สีดุมล้อยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับถือว่าเจ้าของเก่าเขาก็รักษารถดีใช้รถดีนะครับใช้รถแบบทนุถนอมนะครับ เรามาดูนะครับชุดนะครับโอ้โหไดนะเดิมนะเดิมนะ ห้องคลัตช์นะครับห้องเกียร์นะครับ ยังสวยๆนะครับไม่มีการซ่อมบำรุงนะครับสวยๆนะครับถือว่าเจ้าของเก่าเขาก็รักษารถดีนะครับตัวรถสวยๆนะครับชุดล่างนะครับแห้งๆนะไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้นะครับคันนี้แห้งๆไม่มีรั่วซึมนะครับ เราไล่มาดูนะครับไม่มีรั่วซึมนะคานเคิร์นยังเป็นสีเดิมนะครับหัวน็อตยังไม่มีการขยับนะยังไม่มีการขยับนะมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับมาร์กโรงงานอยู่ครบทุกจุดสวยๆนะครับดูคานสวยๆนะครับคานสวยๆปากใบดันสวยๆนะครับคันนี้ คันนี้500ชั่วโมงนะคันนี้500ชั่วโมงถ้าเป็นตัว SP นะครับเขาก็จะตกแต่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นคิ้วนะครับเป็นคิ้วเป็นมือจับนะครับระบบไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับนะถ้าแบบเดิมจะเป็นแบบนี้ครับจะขึ้นมาคู่นี้นะครับนี่คือแบบใหม่ตัวท็อปนะครับทำให้ความสามารถในการขึ้นลงของปากใบดันเร็วขึ้น ปากใบดันเร็วขึ้นนะปากใบดันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะมีข้อแตกต่างก็คือถ้าเป็นตัว DT จะมีตัวจับข้างเดียวนะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปมีตัวจับสองข้าง ตัวจับสองข้าง ได้สวยครับคันนี้500ชั่วโมงตัวรถก็มีร่องรอยนะครับร่องรอยการวางอุปกรณ์นะการวางเท้านะ ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดลูกค้าอยากให้ผมเก็บให้นะครับเก็บรายละเอียดเก็บสีให้แจ้งได้เลยคือตอนนี้ผมยังไม่เก็บนะผมยังไม่เก็บนะเพราะลูกค้าหลายๆท่านไม่ชอบให้เก็บสีนะครับถ้าชอบคันนี้อยากให้เก็บ ก็แจ้งได้แจ้งได้นะครับคันนี้นะก็แจ้งได้ชั่วโมงการทำงานอยู่500ชั่วโมงนะครับ500ชั่วโมงเดี๋ยวพามาดู500ชั่วโมงนะครับ500ชั่วโมงนะคันนี้สวยๆนะครับคันนี้สวยๆ500ชั่วโมง รถดีนะครับ บีบแต่เอาเลือกเอาชัยนะครับ500ชั่วโมงนะครับคันนี้สวยๆนะครับแน่นๆเลยนะแน่นๆเลยนะ สวยๆแน่นๆเลยนะครับสวยๆนะครับชุดล่างให้ดูเลยเดี๋ยวผมพามาชมชุดท้ายนะครับชุดท้ายอุ้ยยางนะครับ อิจฉานะครับยางใหม่อิจฉานะครับเดี๋ยวผมพามาชมชุดท้ายนะครับชุดท้ายเดิมๆนะครับชุดท้ายเดิมๆแห้งๆนะอ้าวซีลข้างซ้ายข้างขวานะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ PDO นะครับไม่มีซึมนะ PDO ไม่มีซึมนะ ใช้งานนิดเดียว ใช้งานนิดเดียว ข้างซ้ายข้างขวาไม่มีรั่วซึมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆยังเป็นของศูนย์แท้คูโบต้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่ข้างนะครับ โซ่ข้างแขนข้างนะครับ ตัวลากเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้เดี๋ยวผมใส่ให้ตอนนี้ขาดสลักขาดสลักเลยผมใส่ให้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหานะครับ ตัวรถสวยๆนะ500ชั่วโมง ไม่มีไม่รอยหินนะกล่องเครื่องมือก็เป็นแบบใหม่นะครับกล่องเครื่องมือแบบใหม่กล่องเครื่องมือแบบใหม่มีการสามารถชาร์จ power outlet ได้ด้วยนะครับทะเบียนเดิมทะเบียนยโสธรนะคันนี้โอเล็กสวยนะ8883สวยนะเลขมงคลของคนจีนนะเลข8นะ สวยๆนะครับคันนี้ไฟไม่มีแตกนะไฟยังสวยนะครับไฟสองข้างยังสวยนะครับไม่มีแตกนะไฟยังสวย ยางหลังสวยนะครับยางหน้าสวยนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับนะ สติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะอยู่ครบทุกจุดนะครับ มาดูห้องคลัตช์ฝั่งนี้นะครับมาดูท่อแป๊บนะครับท่อแป๊บเข้ารูปปกตินะครับคูโบต้า L3218 SP คันนี้ประหยัดนะรองรับน้ำมัน B20 นะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดได้นะครับถ้าสนใจคันนี้นะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 083-538-8071 นะครับผมเจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับไม่สะดวกมานะครับดูคลิปจบ คันไหนคันนั้นอ้าวส่งนะคันไหนคันนั้นนะไม่มีสับคันนะครับไม่มีสับคันนะครับสนใจนะครับ สนใจรับเป็นเจ้าของนะครับอย่าลืมนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 083-538-8071 นะครับผมเจมส์พูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองไปแล้วครับขอบคุณมากครับ